ไม้ Hot Stick ฉนวนทรงสามเหลี่ยมแบบยืดหดได้ อลูมิเนียมอลลอยกำลังสูง แบบอเนกประสงค์ ตะขอทำจากสแตนเลสอลลอย ตัวล็อกจากยาง
ปลายก้านเป็นสีเขียวเรืองแสง มองเห็นได้ชัดเจนสูง ปุ่มล็อกสีแดงทำจากโพลีคาร์บอเนต
การออกแบบพิเศษ ก้านทรงสามเหลี่ยม แต่ละท่อนสามารถยืดหดและล็อกได้อย่างรวดเร็ว
การสาธิตการใช้งานกระเป๋าพกพา คลายตัวล็อกจากยาง เลือกความยาวที่เหมาะสมตามสภาพการทำงานจริง กดและกดค้างปุ่มล็อกเพื่อดึงท่อนที่ต้องการออก การใช้งานที่ถูกต้อง จับไม้ Hot Stick ตั้งฉากกับพื้นดิน เริ่มยืดจากท่อนบนทีละท่อน โดยตรวจสอบให้แต่ละท่อนล็อกอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ทำการเชื่อมต่อสวิตช์ตามขั้นตอน หลังเสร็จสิ้นการใช้งาน ให้หดแต่ละท่อนกลับ จับก้านให้ตั้งฉากกับพื้นดิน เริ่มหดจากท่อนล่างขึ้นมาอย่างช้าๆ ทีละท่อน โดยใช้มือช่วยประคอง ประกอบท่อนที่ใช้แล้วกลับเข้าด้วยกัน
เก็บไม้ Hot Stick กลับเข้าไปในกระเป๋าพกพา แล้วล็อกหัวเข็มขัดของกระเป๋าให้เรียบร้อย
ห้ามปฏิบัติอย่างไม่ถูกต้องโดยเด็ดขาด ข้อผิดพลาดที่ 1 ไม่ได้จับก้านให้อยู่ในแนวตั้งฉากกับพื้นดิน ขณะยืดหด หรือมีมุมเอียงมากเกินไป ข้อผิดพลาดที่ 2 ยืดไม้ Hot Stick ในแนวนอนกับพื้น แล้วจึงตั้งขึ้นใช้งานในแนวตั้ง ข้อผิดพลาดที่ 3 หดก้านโดยไม่ใช้มือช่วยประคอง ปล่อยให้ท่อนหล่นลงมาเองทำให้เกิดแรงกระแทกกับปุ่มและก้าน ข้อผิดพลาดที่ 4 การขนย้ายและการจัดเก็บไม้ Hot Stick อย่างไม่ถูกวิธี อาจทำให้ก้านโดนบีบ เสียดสี หรือเกิดความเสียหายภายนอก หมายเหตุ ขณะใช้ไม้ Hot Stick ในการเชื่อมหรือปลดการเชื่อมต่อสวิตช์ต้องระมัดระวัง ห้ามออกแรงด้านข้างมากเกินไป เพราะอาจทำให้ไม้ Hot Stick งอมากผิดปกติและหักได้
The number you have dialed is not available at present. Please leave your message after the beep.